Mari-P Channel
เล่ห์ตะวันตอนที่ยี่สิบสาม ทรมาน ด้านตะวันฉาย กว่าจะลงมาได้เป็นชั่วโมงเลยนะไอตัวที่ผูกเอาไว้กับเสาโป๊ะเรือนั่นยังจำเป็นอยู่ไหมไอคีกับไอดินมันเล่นจนจะเฉามือตายอยู่แล้ว เสียงของพี่มูลพี่ชายคนละพ่อของผมเอ่ยขึ้นมา ผมเพิ่งนึกได้ว่ามัดไอ้ต้นเอาไว้กับเสาของโป๊ะเรือโทษฐานที่มันจะพาเมียผมหนี ไม่จำเป็นแต่อย่าให้ตายมันยังไม่ยอมเปิดปากเรื่องคนที่พยายามจะเล่นงานเมียฉันอ๋อแค้นส่วนตัวด้วย อ๋อ เชือดไก่ให้ชาวบ้านดูด้วยสินะเอาเถอะ มันไม่ได้ฉุดเมียฉันฉันไม่จำเป็นต้องแคร์แต่เรื่องการวางเพลิงอันนี้แกต้องแคร์ ถ้าอยากจะเลี้ยงพวกชาวบ้าน เจ็บช่วงเอวใช่ไหมฉันเห็นแกเดินย่องย่อง เฮ้ยก็เจ็บ แต่ที่เดินย่องย่องคือขาอ่อนต่างหากแล้วช่างมันอย่ายุ่งเรื่องของฉันเลย อะไรทำให้คนที่อยู่เหนือลงใต้ได้บอกหน่อยได้ไหมคงไม่ใช่แค่มาสอนฉันคิด หรือแม่เรียกมา เฮ้ย มาเพราะว่าตาแก พ่อแกคือคนที่มาจีบแม่ฉันตอนนี้ตาแกเจ็บออดออดแอดแอดอยากพาหลานๆมาเยี่ยมบ่อยๆฉันเองก็ได้พ่อแกสอนหลายอย่างตะวัน ฉันรู้นะว่าแกชอบชายเดี่ยว แต่ตาแกน่ะมีแกแค่คนเดียวนะ อย่าคิดทำอะไรเสี่ยงตายที่เนี่ยโดนเผาแม่ตกใจมากนะถึงได้แห่กันมา ฉันยกตำแหน่งลูกรักให้แกแล้วลูกคนเล็กมักเป็นที่รักเสมอ ลูกคนกลางมักหัวเน่าจำไว้ ฉันไม่ชอบที่แม่มองว่าฉันเป็นเด็กเมียก็หาให้อะไรก็จัดการให้ ฉันควรจะได้เลือกเองนะ ไอ้น้องแหกตาดูในบ้านใครได้เลือกเองบ้างลูน่าเหรอหรือฉัน แม่แกก็เลือกให้ทั้งนั้นแต่ แกจะปฏิเสธไหมล่ะว่าแม่แกน่ะโคตรตาถึงเลยหาคนที่เหมาะสมที่สุดให้ได้เสมอ ฉันใจร้อนแม่ก็หาคนที่เย็นเป็นน้ำมาให้ พี่สาวแกมันเอาแต่ใจแม่แกก็หาคนที่จะเอาใจพี่สาวแกแล้วก็เอาพี่สาวแกอยู่ได้ และยอมมาเป็นทาสพี่สาวในเวลาเดียวกัน แม่หาอะไรให้แม่มองอะไรที่มันเข้ากันได้เสมอ ลดทิฐิแล้วแกจะเห็นว่าแม่แกนะ โคตรจะตาแหลมเลย พี่ชายผมกำลังจะบอกอะไร ไม่ใช่ในฐานะที่มันเท่าเทียมกันหรอกเหรอแม่ผมถึงต้องการ ไม่ใช่แค่คำสัญญาหรอกเหรออะไรที่มันเข้ากันได้แล้วอะไรล่ะ ฉันยี่สิบแปดแล้วนะเลิกสอนฉันได้แล้วฉันโตพอแล้ว ไม่ แกยังไม่โตตะวัน ผู้ชายจะโตก็ต่อเมื่อรู้จักตัวเองและรู้จักที่จะดูแลคนอื่นได้ ตอนที่ฉันคิดว่าฉันโตแล้วตอนที่ฉันอายุเท่าแก ฉันคิดว่าไม่อยากให้ใครมาชี้นำเพราะฉันโตพอจะทำอะไรเองได้แล้วแต่เปล่าเลย วันที่ฉันรู้ตัวว่าจะมีลูก ฉันก็แค่ผู้ชายที่ไม่รู้อะไรเลย ต้องเรียกหาแม่ไม่ต่างจากเด็กเพราะเมียฉันทรมาน แต่ฉันไม่อาจจะทำอะไรได้ อย่าคิดว่าตัวเองโตหากยังดูแลครอบครัวของตัวเองไม่ได้พี่มูลพูดจบก็ตบมือใหญ่เข้าที่ไหล่ของผมก่อนจะเดินไปหาลูกๆของตัวเอง มันทำให้ผมต้องมองตัวเอง ยังไม่โตอย่างนั้นเหรอถ้ายังไม่เรียนรู้ที่จะดูแลครอบครัวอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย มีเงินก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละนะ
พี่ตะวันคะพี่ตะวันมาอยู่นี่เองพี่เป็นคนปล่อยคลิปต้นกับรถกอดกันในทางหนีไฟเหรอคะ
พิงเดินสับขาไวๆมาหาผมที่ยืนมองโป๊ะเรืออยู่ ใช่สิใครมันทำอะไรไว้ก็ต้องเจอแบบนั้น มาหาเพราะแค่นี้เหรอไม่คิดถึงเขาบ้างเหรอ จีบเด็กนี่มันเขินดีเหมือนกันฮะ
อะไรกันคะเพิ่งจะห่างกันไม่ถึงชั่วโมงเลยแล้วนี่พี่ตะวันสั่งให้พี่ชายไปไหนคะหมอน้องเขาตามหาแล้วไม่เจอค่ะฉันเนี่ยแอบมาถามให้คุณหมอแลกกับค่าทำแผลนะคะ
พิงเปิดแผลที่เพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆมาให้ผมดู ไปสืบหาต้นตอของการวางเพลิงน่ะ
ทำไมพี่ถึงแน่ใจว่าการวางเพลิงล่ะคะกลิ่นน้ำมันใช่ไหม แต่พวกชาวบ้านกว่าครึ่งเชื่อว่าเราเป็นคนทำ ฉันคิดว่ามีคนคิดจะใส่ร้ายเราต้องเป็นพวกเจ้าของกัญชาที่พี่เผาไปแน่ๆ ฉันคิดว่าฉัน จะไปถามมาริยะว่ามีใครสนใจอยากจะซื้อเกาะนี้เป็นพิเศษไหมเพราะคนที่มาซื้อบ่อยๆแสดงว่าต้องเป็นเจ้าของกัญชาพวกนี้แน่ๆ
อะไรกันเล่ามาถึงก็พูดแต่เรื่องของที่เธอไม่จำเป็นต้องคิดเลยก็ได้เธอคิดแค่จะทำตัวน่ารักกับผมยังไงก็พอแล้ว พี่ถามหมอนาทีแล้วมาริยะไม่รู้เรื่องหรอกคนที่จะรู้เรื่องต้องเป็นคนเก่าแก่กว่านั้นเช่นทนายประจำตระกูลหรือไม่ก็คุณนายพิไรที่ตอนนี้เป็นบ้าไปแล้ว แต่จะถามทนายก็คงต้องรอทางนั้นกลับมาจากเที่ยวรอบโลกก่อนพี่ก็เลยจำเป็นต้องจับคนที่วางเพลิงมาเค้นหาความจริงไงพี่คิดว่าถ้าจะมาไม่ให้มีคนสงสัยได้ก็คงต้องเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ รอดูไปเถอะ
ขาดพี่ชัยไปพี่จะทำยังไงคะ
ขอทดลองก่อนให้มันลางานห้าวันหลังจากกลับไปกรุงเทพ แต่มันคงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งก็พี่มีเธอแล้วไงดูแลพี่ด้วยนะคะพี่กินง่ายอยู่ง่าย
ไม่จริงค่ะเพราะพี่เข้าใจว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วต่างหากพี่เลยต้องกินอยู่เท่าที่มีฉันต่างหากแล้วคะที่กินง่ายอยู่ง่าย
คนตัวเล็กส่งยิ้มให้ผมก่อนที่จะหันไปหาไอ้ต้นที่ถูกมัดเอาไว้กับโป๊ะเรือเป้าหมายของคนตัวเล็กก็เปลี่ยนไปทันทีเดินไปหาไอ้ต้นเฉยเลย อะไรจะห่วงมันมากมายขนาดนั้นห่วงมันมากหรือไง มันไม่เป็นอะไรหรอกนะ ผมพยายามจะบอกเธอ ผมถามจากชาวบ้านมาแล้ว ว่าน้ำขึ้นแค่นี้ไม่ทำให้มันตายหรอก
เอาเขาขึ้นมาค่ะ พี่ทรมานเขามาทั้งคืนแล้วนะคะ ฉันมันมากพอแล้ว ถ้าเขาตายจะทำยังไง พี่มีความผิดนะคะ ถ้าเขาตายขึ้นมาเนี่ย
สายตาที่บอกว่าผมกำลังผิดนี่มันคืออะไร เธอจะเข้าข้างผู้ชายที่ทำร้ายเธอมากกว่าฉันเนี่ยนะ แล้วเธอมาใส่อารมณ์ใส่ฉันเพราะมันได้ยังไงอะ ถ้าเมื่อวานมันเอาเธอกลับไปไปให้ไอ้องอาจ มันจะเป็นยังไง ตอนนี้เธอเป็นเมียไอ้องอาจไปแล้ว แต่วันนี้เธอกลับมาบอกว่าฉันผิด ที่ฉันทำมันเป็นเพราะว่าฉันมั่นใจว่ามันจะไม่ตาย เธอเห็นฉันเป็นคนยังไง คนที่มันทำร้ายเธอฉันต้องปล่อยไปแบบนั้นเหรอ
ก็แล้วถ้าคนไม่หวังดีมันมาทำให้พี่ต้องเป็นคนผิดล่ะคะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่คิดบ้างว่าฉันก็รอไอ้คนที่ไม่หวังดีอยู่ ฉันจะไม่เอาตัวฉันหรือตัวเธอเข้าไปเสี่ยง ยิ่งรู้ว่ามันจะเล่นงานเรา ฉันก็ยิ่งต้องใช้ตัวแปร ฉันขอแค่ รู้ว่าคนที่จะเล่นงานเรา มันคือผู้ที่อยากจะได้ตัวเธอหรือเจ้าของกัญชาที่อยากจะเล่นงานฉัน แต่ยังไงก็ต้องให้ฉันรู้ก่อน ฉันจะไม่ทำอะไรที่มันไม่จำเป็นหรอกนะ ผมโกรธ จะบอกว่าแค่โกรธก็คงไม่ใช่ ผมน้อยใจและเสียใจ ผมไม่เคยเห็นอะไรสำคัญมากไปกว่าเธอ แต่ช่างเถอะ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว
แต่พี่ตะวัน ต้นทำแบบนั้นเพราะถูกโรสบังคับโรสต่างหากที่ทำให้ต้นต้องผลักนั่งร้านใส่ฉันนะ
ผิงยังคงเดินตามผมไปทุกที่เพื่อบอกว่าให้ผมเปลี่ยนใจ แต่ผมยังอยากลองอะไรอีกนิด ถ้ามันจะโดนเก็บ แสดงว่าทางไอ้องอาจ ก็คงจะอยู่ที่ภูเก็ตแล้ว มันมาเพื่อเอาตัวผิงไปแน่ๆ ถ้าการแต่งงานของผมกับผิงเกิดขึ้น ทุกอย่างที่มันหมายมั่นไว้ก็จะจบ แต่ตอนนี้ผมเริ่มชักไม่แน่ใจ ว่าเธอมีจะให้ผมมากพอไหม เจ็บปวดจังเลยเนอะเพราะเธอเจ็บผมถึงได้โกรธขนาดนี้ แต่เธอกลับบอกให้ผมหยุด เพราะคนนั้นเป็นแฟนเก่าของเธอ ความรู้สึกที่ไม่เท่ากัน คนที่ให้มากกว่าก็เจ็บแบบนี้ ผมเองไม่ใช่คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ แต่การที่เราแต่งแล้วมันคือการเริ่มต้นชีวิตคู่ ผมเองก็อยากจะมั่นใจว่าเราพร้อม แต่เธอเพิ่งจะอายุแค่นี้ เพิ่งจะเรียนจบ เพิ่งจะได้ใช้ชีวิต ฮะ เธอไม่เคยคิดที่จะมีครอบครัวด้วยซ้ำ แล้วชีวิตคู่มันจะไปรอดเหรอ อะไรที่แม่เห็นในตัวเธอนะ
แต่แบบนี้มันเป็นการทรมานเขานะคะ
แล้วที่เธอมาขอให้ฉันปล่อยมัน เธอไม่ทรมานฉันเหรอพัชชา ผมเผลอตะคอกใส่เธอ แย่แล้วสิ ทำตัวไม่น่ารักซะแล้ว แต่ผมเจ็บเป็นนะ ช่างเถอะ ผมต้องหาวิธีจัดการกับอารมณ์ของตัวเองแล้วสิ
พี่ตะวันคะ คือฉัน พี่อย่าเดินหนีฉันได้ไหม
ผมไม่ได้อยากจะเดินหนีแต่ผมไม่อยากจะหงุดหงิดใส่เธอแล้วผมคิดว่าถ้ามันเกิดหนีไม่ได้ต้องแต่งงานกันจริงๆ ผมก็ไม่อยากเริ่มต้นด้วยการเกลียดเธอหรอกนะ แม้บ้านผมจะทำเหมือนไม่บังคับแต่บ้านผมก็อยากจะให้เมียของผมนั้นเป็นเธออยู่ดี ผมไม่ได้อยากจะขัดใจที่บ้านนะแต่การที่ผมกับคนรักจะเข้ากันไม่ได้ผมก็คิดว่ามันอาจจะยากถ้าเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
พี่ตะวันอย่าเดินหนีได้ไหมคะหันมาคุยกันสิ
เธอตะโกนเรียกผมที่เดินหนีเธอไม่หยุด ทำไมไม่เข้าใจว่าผมเองก็อยากมีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง ผมไม่ได้อยากหงุดหงิดใส่เธอนะแล้วนี่จะตามไปถึงไหนผมเลยตัดสินใจหันมาหาเธอและพูดกับเธอดีๆ จะได้เลิกตามผมสักที เธอไปหาพ่อกับแม่ของเธอก่อนนะ พี่ขอทำงานสักหน่อยแล้วจะตามไป อ้อมแขนเล็กๆกอดหนึบเข้าที่เอวของผมอย่ามาอ้อนไม่ถูกเวลาจะได้ไหม ผมพยายามจะแกะมือของเธอออกแต่เธอยังโผล่เข้ากอดผมไม่เลิก ทำไมถึงไม่เข้าใจ ผมหันมาหาเธอเพราะว่าเหลืออดแล้ว แต่ต้องตกใจที่ดวงตาของเธอแดงและคลอไปด้วยน้ำตา ผมไม่ได้อยากให้เธอร้องไห้ผมแค่
ไม่เอาอ่ะพี่โกรธฉันฉันรู้ แค่นะแค่มากๆฉันผิดไปแล้วให้อภัยฉันนะคะ ฉันไม่อยากให้พี่โกรธนะ แต่ฉันสงสารที่ต้นต้องโดนขนาดนี้
ทุกอย่าง มันเกือบจะดีทั้งหมดแล้วมันกำลังจะดีอยู่แล้วแต่มาตายที่ประโยคสุดท้ายที่มันทำให้ผมต้องแกะมือของเธอและดันเธอให้ออกจากตัวผมขอโทษนะแต่ตอนนี้ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว ผมมองเธอด้วยสายตาที่เย็นชา ทุกความรู้สึกของผมในตอนนี้มันเจือกันมั่วไปหมด ผมไม่รู้ว่าควรจะอยู่ในอารมณ์ไหนแล้ว จำเอาไว้ ที่มันโดนแบบนั้นก็เพราะว่าเธอ เพราะเธอยังแคร์มัน มันจะโดนยิ่งกว่านี้ เธอไม่มีทางได้กลับไปหามันแน่ เธอไม่มีทางที่จะได้ไปหาใครทั้งนั้น เธอเป็นของฉัน ก็ต้องเป็นของฉันแค่คนเดียว ฉันเดินหนีเพราะฉันไม่อยากจะทำลายความรู้สึกเธอ แต่มันไม่ได้แปลว่าจะให้เธอมาทำลายความรู้สึกของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าพัชชา แค่มันมาก ก็ไม่ต้องมาง้อฉันฉันไม่ต้องการความรู้สึกเหลือๆที่ได้กับฉันเพราะว่าเสียใจจากมัน จะให้ฉันคิดยังไง ไปคิดเอาเองนะ ถ้าอยากจะพอบอกมาคำเดียวการแต่งงานของเรามันจะไม่เกิดขึ้น ฉันไม่ใช่แค่คนที่เธอพลาดมามีอะไรด้วยจำไว้ ผมพูดกับเธออย่างชัดถ้อยชัดคำ ผมคิดว่าผมสะกดกั้นอารมณ์ของตัวเองได้แค่นี้ แค่นี้ผมก็เก่งมากๆแล้ว นี่สินะเขาถึงบอกว่าอย่าตัดสิน จะคบกับใครเพียงแค่เขาลืมแฟนเก่าไม่ได้ ตอนนี้ผมรู้ซึ้งแล้ว
ด้านพัชชา อะไรกันทำไมพี่ถึงได้คิดอะไรแบบนี้ ความรู้สึกของฉันมันยังไม่ชัดเจนเหรอ ทำไมถึงคิดว่าฉันยังชอบต้นอยู่ ทำไมถึงพูดอะไรที่มันใจร้ายออกมา ฉันเห็นใจเพื่อนมนุษย์ไม่ได้เลยเหรอ เขาไม่เข้าใจเหรอว่าถ้าต้นเกิดตาย เขาจะมีความผิดไปด้วย ฉันไม่ได้อยากให้เขามีความผิดติดตัวนี่ ฉันปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมากับหัวเข่าของตัวเอง ทอดสายตาไปยังทะเลสีครามที่ตอนนี้มันเริ่มจะทอประกายสีทอง จากแสงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน พี่จะเจ็บอะไร ฉันสิที่เจ็บที่พี่เย็นชาแบบนี้ พี่ตะวันมีอะไรก็ไม่เคยบอกทำอะไรเงียบๆไม่เคยให้ใครรู้ว่าพี่คิดจะทำอะไรใครจะไปรู้วะความรู้สึกเหลือๆอย่างนั้นเหรอ ฉันชอบพี่ขนาดนี้มันจะเป็นความรู้สึกเหลือๆได้ยังไง แล้วนี่โกรธจนไม่อยากให้ตามเลยเหรอ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ฉันแค่ไม่อยากให้พี่มีความผิดติดตัวฉันผิดตรงไหน ถึงฉันจะเกลียดพวกมันทั้งคู่ แต่ฉันก็ไม่ได้อยากให้ต้นมันตายนะ
มานั่งทำอะไรไอ้พี่โง่แกเนี่ยนะเกิดก่อนฉันแค่หกนาทีแต่ดันลืมหยิบสมองส่วนลำดับความสำคัญบุคคลมาด้วยเหรอ แต่อย่างว่านะผู้หญิงหลายคนที่ฉันเจอก็ไม่ค่อยจะมี ฉันเลยเลิกไง ผู้หญิงชอบคิดว่าทุกเรื่องมันสำคัญเท่ากันหมดอะนะ
เสียงที่คุ้นเคย มันทำให้ฉันต้องหันหน้าหนีน้องชายของตัวเอง ก็ไม่เห็นจะเหมือนฉันตรงไหน
แกคิดว่าทุกคนสำคัญเท่ากันหมดไงฉันพี่ตะวันแล้วก็ไอ้ต้นนั่นด้วย ฉันเห็นแกทะเลาะกับพี่ตะวันในเรื่องวันนี้ ถ้าฉันเป็นพี่ตะวัน ต้องโกรธแกมากกว่านี้แน่ แต่อาจจะเพราะว่าพวกผู้ใหญ่มาก็ได้ แต่ไม่จบแค่ดันแกออกแน่ๆนะผิง มันคือคนที่ทำให้แกเจ็บนะมันคือคนที่หักหลัง แกรู้อยู่แล้วในศาลต่อให้มือปืนถูกจ้างวานฆ่าแต่มันก็ฆ่าคนมาอยู่ดีฆ่าคนตายด้วยความเต็มใจเพื่อแลกกับเงินไอ้ต้นนั่นมันเลือกโรสเพราะว่าเห็นแก่เงินทำไมแกถึงปกป้องมันนักเพราะแกยังรู้สึกผิดที่แย่งแฟนเพื่อนใช่ไหม
อย่ามาพูดเหมือนรู้ทุกอย่างนะฉันไม่ได้ชอบอะไรไอ้ต้นขนาดนั้นฉันแค่ตื่นเต้นที่มีแฟนคนแรกมันไม่เหมือนกับความรู้สึกที่มีให้พี่ตะวัน ถ้าเกิดมันตายพี่ตะวันจะต้องผิด อาจจะต้องเข้าคุกอาจจะต้องเสียหน้าที่การงานมันไม่คุ้มที่จะแลกเลยนะภูทำไมเขาถึงไม่เห็นความหวังดีของฉันตรงนี้บ้างชีวิตคู่ต้องใช้ร่วมกันทำไมเขาถึงไม่คิดที่จะรับฟัง มันก็เป็นสิ่งที่ควรนะฉันตอบกลับน้องชายถึงสิ่งที่ฉันคิด ฉันไม่ได้ห่วงต้นแต่ฉันห่วงพี่ตะวันกับแค่ไม่อยากให้มันตายแค่นั้นเลย
ชีวิตคู่คืออะไรฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ที่รู้ถ้ามันยังเป็นแบบนี้ ชีวิตคู่แกไม่ได้เริ่มแน่ แกต้องใช้ชีวิตคลี่ไปจนตายเลยล่ะ
น้องชายฉันพูดขึ้นมาแบบเน้นคำว่าขี้ ที่ฟังแล้วไม่น่าจะใช่คำว่าขี้แต่เป็นคลี่ อะไรวะ ฉันเป็นพี่แกนะ แกเข้าข้างพี่ตะวันได้ยังไง
เพราะว่าแกมันโคตรงี่เง่าไงพัชชา เป็นฉันกูก็ไม่แต่งงานด้วยหรอก ผู้หญิงอะไรโคตรน่าเบื่อเลย อยู่บ้านก็ออเซาะป้าเก่ง เสือกไม่เอามาใช้กับผัว ร่างกายมันดึงผู้ชายได้ไม่นานนะจะบอกให้ สิ่งที่จะดึงผู้ชายเอาไว้ได้คือความคิด ไม่แปลกใจทำไมไอ้ต้นมันเลือกโรส พี่สาวกูโคตรน่าเบื่อเลย ลดความเป็นตัวเองลงมานิดนึงนะผิง ฉันเนี่ย ลูกผู้ไม่เคยถูก spoil แกมันพวกโดน spoil ประคบประหงมจากป้าจนเคยชิน แกมันเลยยอมทุกคนยกเว้นป้า จำไว้นะผิงนะ ถ้าพี่ตะวันไม่ทำให้ไอ้ต้นนั้นมันกลัว ไอ้ต้นมันจะกลับมาเล่นงานแกอีกแน่นอน
ตรึง ในเวลาที่โดนไอ้ภูมันเทศนาเสียงแจ้งเตือนข้อความจากโทรศัพท์ที่ดังไม่หยุดมาทำให้ฉันต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูบรรดาเพื่อนๆต่างส่งคลิปหลุดที่ต้นไปคอนโดของโรสมาหลายครั้งให้ฉันดู ทุกอย่างมันเหมือนที่ฉันโดนกระทำทำให้ฉันต้องหันไปมองหน้าไอ้ภูที่ไม่ได้ตกใจอะไร จินนี่ไลน์แชท หัดสนใจโทรศัพท์หน่อยนะมึง แฟนมึงมันไปคอนโดอีโรสน่ะ เออ มันเป็นผัวเมียกันมาสองปีละ กูเพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานมาเนี้ย เพื่อนกันทำกันได้ มันสนิทกับมึงนี่ อีนี่มันอิจฉามึงมาตั้งแต่ชมรมการแสดงแล้ว มันได้เป็นนางเอกมึงเข้ามาสวบบทมันไปซะงั้น มันเอามึงมาพูดให้พวกกูฟังตั้งหลายครั้งว่ามึงแม่งอิจฉามัน ฉันเงียบไปนานเพราะไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไร ฉันไม่เคยรู้ว่าเพื่อนรักของฉันไม่ชอบฉันขนาดนี้ แต่ไม่นานภาพอื่นๆก็ถูกส่งมาที่ฉันอีกแล้ว ภาพของโรสที่ไปขึ้นรถคันสีดำของใครสักคนหนึ่งหลายครั้ง หลายชุดที่ใส่แต่สถานที่เดียวทุกภาพ คือหน้าคอนโดของโรสเอง กูไม่เคยบอกเพราะเห็นว่ามึงกับมันรักกันเหลือเกินอ่ะ ขนาดมันแอ๊วผัวมึงในร้านเหล้ามึงยังยอมเลย กูพูดไปก็มีแต่กูเองที่เป็นหมา เห็นว่ามึงน่าจะตาสว่างแล้วกูก็เลยส่งให้อ่ะ กูคิดว่ามันมีเสี่ยเลี้ยง ไม่นึกว่ามันจะแอบแซบกับผัวมึงด้วยอ่ะ ผัวกูที่ไหนกูไม่เคยได้กับต้น ผัวกูพี่ตะวันต่างหาก กูกับต้นเลิกกันไปสองเดือนแล้ว มันมาบอกกูว่ามารักอีโรสมากกว่า แถมรักกันมาสองปีแล้ว จะให้กูทำยังไง คบต่อก็ควายแล้ว ดีนะที่ไม่ได้ไปไหนไกล ไม่งั้นกูควายกว่านี้อีก โอ้ยกล้ามากมึง เมื่อขอมึงคบแล้วก็บอกว่ารักคนอื่นมากกว่าเนี่ยนะ มึงว่าไอ้เสียนี่ใคร มึงอยู่คอนโดเดียวกับมัน เห็นมันไปกับเสีย แต่ไม่เห็นต้นมาหามันบ้างหรือไง กูก็ไม่ได้มีเวลามานั่งเฝ้ามาตลอดปะ กูอยู่คอนโดเดียวกันแต่กูอยู่คนละชั้นกับมันนะโว้ย มึงจะให้เจอกันยังไง ที่กูได้ถ่ายรูปมันได้เพราะกูแอลช่างตัดผมที่หน้าคอนโดอยู่เลยเจอ มึงอยากรู้กูจะไปสืบให้เรื่องเผือกขอให้บอก งั้น มึงช่วยสืบให้กูหน่อย ว่ามันเป็นเมียเสี่ยคนไหน ทำไมมันถึงได้เกลียดกูนัก จบการสนทนา ยังไม่ทันที่ฉันจะได้เก็บโทรศัพท์ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น จากพวกหลานๆของพี่ตะวันที่บอกว่าจับแมวขโมยได้ มันทำให้ฉันกับน้องชายต้องรีบวิ่งไปดูชาวบ้านคนหนึ่งหนวดเขารุงรังถูกจับด้วยสภาพถูกเชือกพันไปทั้งตัวฉันจำได้เขาคือชาวประมงที่อยู่ในเรือหาปลาคนที่เป็นแกนนำที่บอกว่าพวกเราทำเรื่องบัตรสีในเกาะจนชาวบ้านเอาปลาเน่ามาปาใส่เรา ด้วยฝีมือของเด็กอายุสิบเก้าปีที่จับคนร้ายได้ อาไอ รางวัลต้องมาแล้วนะไอดินบอกว่าอาไอให้ทุกอย่างมากกว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้อะแต่ฉันอยากได้รถ เสียงเด็กชายที่จับคนร้ายได้พูดเจ้ยแจ้วแต่คนนี้น่าจะเป็นอัคคีหลานคนรอง แต่เมื่ออัคคีเห็นฉันก็วิ่งเข้ามากอดเลยโอ้ยสูงจังเลยนะอายุแค่สิบหกปีจริงเหรอ สูงเกือบจะเท่าไอ้ภูแล้ว ฉันสูงแค่อกของเขาเองอะแล้วอ้อนเหรอแบบนี้เรียกว่ากำลังอ้อนฉันอยู่สินะว่าแต่ทำไมอัคคีถึงเรียกพี่ตะวันว่าอาไอล่ะ
ถ้าพ่อแกอนุญาตฉันจะซื้อให้ แล้วก็อย่าเนียนให้มันมากจะกอดกอดอาดีกว่านะ
พี่ตะวันเดินมาลากหลานชายที่กอดฉันอยู่แต่ฉันเองก็งอนพี่ตะวันอยู่ก็เลยกอดอัคคีเอาไว้แน่น ใครจะไปอยากกอดอากอดอาสะใภ้ดีกว่าใช่ไหมครับยังไม่แต่งผมก็มีสิทธิ์ใช่ไหม รอยยิ้มหวานของเด็กหนุ่มทำให้คนเป็นอาต้องรีบมาลากตัวคีออกไปแบบไม่ได้สนใจจะมองหน้าฉันเลย <laughs> อาไอโกรธแล้วนะเฮียคีชวดรางวัลแน่ๆเอ๊ะอาสะใภ้มีเสียงหัวใจแปลกๆเหมือนคนที่กำลังเศร้าเลยนะทะเลาะกันเหรอจากสีหน้าแบบนี้ทะเลาะกันแน่ๆเลยอะ แต่แปลกนะเสียงหัวใจของอาไอดันเต้นปกติดีหรืออาไอจะไม่ได้คิดอะไรกับอาสะใภ้เลยนะเสียงจากเด็กชายที่คาดว่าจะเป็นวายุเด็กน้อยวัยสิบสี่ขวบที่พูดออกมาแทงใจดำของฉันดังชึกเอ้ยปวดร้าวจัง ไม่ได้ชอบฉันเลยเหรออาของหนูไม่ได้ชอบฉันเลยสักนิดเลยเหรอ หลอกถามอะไรก็ได้แต่ไม่ควรเรียกผมว่าหนูนะผมอาจจะฟันผู้หญิงมามากกว่าอายุของคุณอาก็ได้แล้วผมก็ชอบมากเลยคนที่อายุมากกว่า อ๊ะอะอะ วายุโดนคนเป็นแม่ดึงหูให้ออกจากฉันด้วยรอยยิ้ม ไอ้วา นั่นเมียอาแก แกมาจะทำตัวชีกอกับทุกคนไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนเลยนะ ขอโทษนะคะคุณหนูผิง ฉันต้องเอาลูกชายไว้กลัดมันของฉันไปเก็บทั้งหมดเลย เออ คุยกับเจ้าดินได้นะคะ แต่อย่าให้ดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาด ตามสบายนะคะ โอ๊ยแต่แม่คะพี่เขาเรียกผมว่าหนูนะ ว่าไม่หนูสักหน่อยอะครับ จ้าไม่หนู ไปไกลๆเลย เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ละลิกละลี ครอบครัววุ่นวายจังเลยฮะ น้องชายของฉันสะบัดขึ้นมากับความวุ่นวายตรงหน้า ทั้งเด็กเฮลทั้งเด็กที่กำลังโตเป็นหนุ่ม ก็หรรษาดีละมั้ง วุ่นวายจริงๆด้วย แต่พี่ตะวันไม่รู้สึกอะไรกับฉันเลย อย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะ จะมาคิดมากเพราะคำพูดเด็ก บ้าหรือเปล่าเล่า อีกด้าน
ไอ้คลิปพวกนี้นี่มันยังไง นูโรส นี่หล่อนกำลังสวมเขาฉันอยู่เหรอ
เออใช่ที่ไหนกันล่ะคะคุณอา นี่มันภาพนานมาแล้วนะคะ โรสอาจจะเคยคบกับผู้ชายคนนี้ก็จริง แต่มันก็ตั้งแต่ก่อนมาเจอคุณอานะ ตอนนี้โรสทั้งรักทั้งหลงคุณอาขนาดนี้ โรสพยายามพูดเอาตัวรอด เพราะคลิปที่หลุดออกมาคือคลิปจากคอนโดของต้นที่นานมาแล้ว
ขอให้มันจริงเถอะนะ ฉันจะไม่เลี้ยงพวกอีตัวเอาไว้หรอกนะ นอนกับฉันพอร่านก็ไปหาผัวเก่า แบบนั้นฉันไม่เอาจำไว้ อย่าให้ฉันรู้ ไม่งั้น ฉันไม่เก็บเอาไว้แน่
มานพกระชากผมของโรสอย่างแรงด้วยความโกรธ ทำให้หน้าของเธอนั้นสะบัดแหงนขึ้น แล้วสลัดเธอออกไปอย่างไม่ใยดี จริงสิคะคุณอา โอ๊ย แม้โรสจะตอบมานพด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และรอวันที่จะเอาคืน หลังจากที่มานพจากเธอไปแล้ว เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาใครบางคน ใครสักคนที่จะแก้ไขเรื่องนี้ให้เธอได้ ว่ายังไงนะ คนที่ท่านมานพส่งไป ทำงานพลาดอย่างนั้นเหรอ แกจัดการได้เลย อย่าให้ไอ้ต้นนั้นมีชีวิตรอด มาทำให้ฉันเดือดร้อนได้ ตอนนี้ฉันไม่อยากได้มันแล้ว ฉันต้องการความมั่นใจจากคุณอามานพคืน ถ้าไม่อย่างนั้นทุกอย่างที่คิดเอาไว้มันต้องพังแน่ๆ โปรดติดตามตอนต่อไป อ้าว เอาแล้วสิคะ เรื่องเริ่มวุ่นวายขึ้นมาแล้ว โรสมีแผนอะไรกันแน่ แล้วอามานพเนี่ย เป็นใครกัน เอ๊ะ หรือจะเป็นพ่อขององค์อาจจริงๆ โรสมีเสี่ยเลี้ยงจริงๆงั้นเหรอ เรื่องราวนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ